ส่วนมุมน้ำเงินครับเพชรน้องโฟนนออนวัฒน์เยี่ยมหรือว่าเพชรน้องโฟนศิษย์ซ้อนนุ้ยครับ นักชกมุมแดงครับ ยอดศิลปะมีชื่อจริงว่านายรัชพลทัพทันปีนี้อายุ 22 ครับเดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยรถสวยจ่าเจตสายพริ้วที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับมีจ่าเจตทองพิมายเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย ผ่านการชกมาทั้งหมด 70 ครั้งด้วยกันครับสำหรับทางด้านยอดศิลปะครับ ในจำนวน 70 ครั้งนี้ชนะ 50 แพ้ 19 เสมอ 1 ครับ สองความหลังก็มีชนะคะแนนสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันแล้วก็ชนะคะแนนเพชรน้องโฟมติดซ้อนนุ้ยครับทุกชุดในวันนี้นะฮะ ส่วนมุมน้ำเงินครับเพชรน้องโฟนน้องอนวัฒน์ยิมหรือว่าเพชรน้องโฟนสิทธิ์ซ้อนนุ้ยครับนักชกวัย 25 ปีครับวัยเป็นจเพศจากสุรินทร์ มีชื่อจริงว่านายนครยังรำครับ ปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนออนุวัฒน์ยิมครับที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี มีคุณอนุวัฒน์พดุงโพธครับหรือว่าเสียยะเมืองชนเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย ชกมาทั้งหมด 50 ครั้งชนะ 40 แพ้ 1 เสมอแพ้ 9 เสมอ 1 ครับ 3 ฟอร์มหลังก็มีแพ้พลังหนุ่มเกียรติชยุทธชนะยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทยแล้วก็แพ้คะแนนยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วครับ
โอ้น่าสนใจครับสำหรับคู่ที่ 3 ของรายการครับเป็นการชกเพื่อแก้มือล้างตากันแหละครับ ผลงานในอดีตที่ผ่านมาครับโดนทางด้านมุมแดงครับยอดศิลปะเคยเอาชนะมาได้ครับนี่ครับกำลังไล่ลำไหว้ครูแบบสุดสวยงดงามเลยครับ วันนี้เปิดโอกาสให้ทางด้านเพชรน้องโฟนครับแก้มือล้างตาอีกครั้งครับผลจะจบแบบไหนจบอย่างไรน่าติดตามครับพี่กุ้ยช่าย
โอ้ไฟที่แล้วเนี่ยมันมีเหตุการณ์ก็คือมีจังหวะนับนะครับ โดยทางด้าน ยอดศิลปะครับได้นับไปแล้วก็คุมเกมมาชนะแบบคือได้ลุ้นได้เสียวเลยนะฮะแหมวันนี้นี่โชว์การไหว้ครูแบบสวยงามเลยนะนี่คือศิลปะแม่ไม้มวยไทยขนาดแท้นะครับการไหว้ครูเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าใคร ไร่ลำสวยๆนี่คือมันติดตานะครับนี่ฮะก็เป็นท่าทางสวยๆนะครับของทางด้านยอดศิลปะ
นี่แหละครับยอดศิลปะรถสวยจะเจตสายพริ้วครับโชว์ศิลปะการไร่ลำไหว้ครูครับ ลีลาชดช้อยสวยงามครับ นี่ครับ เอกลักษณ์ของเขาล่ะครับนักชกจาก จังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้บุรีรัมย์เจอกับสุรินทร์ครับ บ้านใกล้เรือนเคียงเขตแดนติดกันแล้วครับ
นี่ครับก่อนที่จะโชว์อาวุธครับยอดศิลปะโชว์ การไหว้ครูสวยๆให้แฟนๆทางบ้านได้รับชมกันดูครับ
นี่แหละครับ สวยงามเข้าตาครับ การไหว้ครูการไล่ลำของ ยอดศิลปะ รถสวยจ่าเจตสายพริ้วครับแม่วันนี้มองไปที่มุมนี่ จ่าเจตไม่มาครับ น่าจะติดภารกิจสำคัญครับจ่าเจตทองพิมายปกตินี่มวยที่ค่ายชกนี่แกจะไม่พลาดครับ
แต่เชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้นี่จ่าเจตรอลุ้นอยู่หน้าจอนะ
ครับผมก็ถึงตัวไม่มาแต่ส่งใจเชียร์แน่นอนครับ เป็นนายตำรวจรักมวยครับ
ส่วนกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับได้แก่กรรมการธงชัยทองเสวกให้คะแนน3ท่านนะครับได้แก่กรรมการอรัญนุชกลางกรรมการดอนชัยทาธิครับและกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไว
นี่ครับเปรียบเทียบสัดส่วนครับส่วนสูงนี่ ยอดศิลปะ เตี้ยกว่า5 เซนติเมตรครับ แต่ได้เปรียบในเรื่องของกระดูกการผ่านมวยครับเพราะว่าปีนี้อายุ 25 ครับ นี่ครับ วังน้อย ศิษย์ครูออสครับเทรนเนอร์ของยอดศิลปะมาถอดมงคลครับ ส่วนมุมแดงนี่เสื้อเหลืองๆนี่ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เสี่ยยักษ์เมืองชลครับคุณอนุวัฒน์พดุงโพธครับ มาให้กำลังใจนักชกมุมน้ำเงินครับ
เอาละครับคู่นี้ในภาคนี้ครับจะจบลง ยอดศิลปะมุมแดงนะครับขณะที่เพชรน้องโฟนในมุมน้ำเงิน
ดูว่าจะแก้มือได้สำเร็จแต่ว่าจะโดนย้ำแค้นไปอีกครั้งครับรอติดตามครับ
ซ้ายกับขวาครับ เพชรน้องโฟนนี่ถีบซ้ายไปก่อนครับ พยายามเอาคืนด้วยลูกถีบครับยอดศิลปะแม่แต่พลาดเป้าไปนิดเดียว มาแล้วครับเพชรน้องโฟนวันนี้ ถือว่ามาด้วยความแค้นครับ
จังหวะครับมวยคนละทางครับซ้ายกับขวาครับแต่ว่าทางด้านเพชรน้องโฟนนี่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับแหมเมื่อกี้ยืนกาดซ้ายแต่ว่านี้มายืนกาดขวาอีกแล้วครับดูครับซ้ายยาวๆตวัดขึ้นบนครับแต่ว่าโดนทีเบรกไปโดนกล่องดวงใจครับ
เนี่ยถ้าโดนกระจับเนี่ยกรรมการจะเช็คดูก่อนเลยนะครับไม่ว่าจะตั้งใจหรือว่าไม่ได้ตั้งใจก็ตามครับ จะมาดูอาการนักมวยก่อนเลยเอาครับยกแรกผ่านไป1 นาทีดี ถือว่าได้ต่อกันยกที่6เลยนะครับเพราะเพิ่งต่อยกันมาเมื่อประมาณ1 เดือนนิดๆเอง
ใช่ครับ แค้นครั้งนี้ไม่ต้องรอนานครับสำหรับเพชรน้องโฟน ได้แก้มือได้ล้างตาแบบเรียกว่าทันทีทันควันครับไม่ต้องขยับไปชกคู่อื่นครับ ในเมื่อล้างตา ทีมงานพี่ยินดีก็นำมาให้แก้มือกันทันควันนะครับ
เป็น ยกที่6ของทั้งคู่อย่างที่พี่กุชาได้บอกครับว่าไฟสุดท้ายชนะกันมาครับไฟนี้ไม่ต้องฉีกคู่ไปเจอใครครับมาต่อกันยก6เลยครับดูครับ ยก6สิ้นเสียงระฆังยกสุดท้ายใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูแหม่จังหวะจะขยับสับศอกครับทางด้านเพชรน้องโฟนแต่ว่าจังหวะมันไม่ให้ครับ
กรรมการก็คอยกระตุ้นเกมครับ เกมกำลังมาที่โอ้ยลูกนี้หวดแข้งขวาพับนอกครับยอดศิลปะ รับเยอะๆแบบนี้นี่ยางแฟบหรือเปล่าครับทางด้านเพชรน้องโฟน ทางที่ดีก็อย่าไปรับเยอะอย่าไปล้อเล่นครับ
หมัดมวยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับโดยเฉพาะช่วงต้นเกมครับ เตะขาเจาะยางหมัด 1-2 ครับแม่จังหวะหนักแรงทั้งสิ้นครับ กำลังยังดีครับ กำลังความหนักความแรงของอาวุธครับต้นเกมครับ พร้อมที่จะปิดบัญชีได้ทั้งสิ้นครับไม่ว่าแดงหรือน้ำเงินครับดูครับซ้ายยาวๆของเพชรน้องโฟนครับ
โอ้โหแม่หมัดของมวยฝีมืออย่างยอดศิลปะนี่ก็น่าคิดนะครับ ส่วนจังหวะวางแข้งยาวๆครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายของเพชรน้องโฟนเนี่ยโอ้โห เตะหนักเตะแรงทีเดียวเอาละครับแม่แข้งขวายาวๆอีกทีนึงครับ
นี่นะครับเพชรน้องโฟนพยายามใช้ความขยันเข้าช่วยครับ ยอดศิลปะมาหนึ่งนี่เพชรน้องโฟนขึ้นไปสองขึ้นไปสามครับเอาเฮ้ยลูกนี้ แม่รู้ตัวครับเพชรน้องโฟนเตะซ้ายปั๊บนี่รีบแตะนวมขอโทษขอโพยครับไม่ตั้งใจครับ
เกมดำเนินต่อครับ ถีบซ้ายเบรกไว้ก่อนครับเพชรน้องโฟนครับนี่ครับพยายามยาวคืนแต่ว่าเสียหลักเสียจังหวะล้มลงไปครับทางด้านยอดศิลปะ
ดูยกแรกนี่ก็พยายามที่จะหาจุดอ่อนของคู่ชกอยู่นะครับแต่ว่าหมดยกไปเดี๋ยวไป ใหญ่ธรรมชาติใส่สบายระบายอากาศมั่นใจทรงดีทุกวันครับสั่งซื้อสินค้าโทร1494ครับติดตามมาต่อเลยครับในยกที่2
มาเลยครับความมันรออยู่บนเวที ยกแรกก็เคยใช้บริการกันมาก็ไม่ต้องดูเหลี่ยมดูเชิงกันมากครับเหลี่ยมมวยก็รู้เท่าทันกันแล้ว ยกนี้ก็ยอดศิลปะพยายามชิงเดินครับ
พยายามจะเดินกดดันไปเรื่อยๆครับแม้ว่าจะเตี้ยสั้นกว่าแต่ว่าความหนักแรงของอาวุธนี่น่าติดตามครับทางด้านยอดศิลปะดูกับสายยาวๆของเพชรน้องโฟนก่อนครับ ยาวกว่าใหญ่กว่าครับจะส่งผลความอึดอัดความกดดันให้กับทางด้านยอดศิลปะได้มากน้อยแค่ไหนครับดูกับสายยาวๆเตะซ้ายหน้าถือว่าเตะได้ดีเดียวทางด้านเพชรน้องโฟน
จะไปเตะเพลินๆไม่ได้นะครับต้องระวังหมัดของยอดศิลปะด้วย เอาครับแม่เตะนี่เสียงหนักแน่นทีเดียวฮะ
นี่แหละครับเพชรน้องโฟนวางแข้งซ้ายงามครับเป็นมวยสองกาดครับซ้ายทีขวาทีทำให้ทางด้านคู่ชกนี่จับทางลำบากครับเพชรน้องโฟน แต่ยอดศิลปะไม่สนใจครับแม่จะเปลี่ยนเกียร์กาดยังไงก็ต้องแลกกันครับ
นี่ครับไม่สนใจแล้วว่าจะซ้ายหรือขวาครับก็ตามเกมตามสไตล์ครับทางด้านยอดศิลปะเตะขาเจาะยางหมัดสลับขึ้นบนครับ ดูครับศอกซ้ายฟันบวกเข้ามาครับทางด้านเพชรน้องโฟนซ้ายคืนทันทีครับยอดศิลปะเอา
ครับเล่นของมีคมครับ เพชรน้องโฟนฟันไม่โดนแต่พอศิลปะยอดศิลปะฟันเข้าไปนี่โดนเต็มๆครับ ตอนนี้เริ่มจะมีทุกลูกครับยอดศิลปะ ทิ้งขวามาเพชรน้องโฟนเข้าไปนี่ออกอาการย่อให้เห็นเหมือนกันครับ
โอ้ดูเพชรน้องโฟนเนี่ยเดินเกมด้วยความมั่นใจนะครับแต่ว่าจะย่ามใจไม่ได้เป็นอันขาดนะครับ เพราะว่าต้นๆนี่ยอดศิลปะแม้ว่าจะเป็นมวยฝีมือแต่ว่าหมัดศอกอันตรายทีเดียวครับเอาแล้วครับแม่เข้ามาโดนเต็มแข้งเหมือนกันครับแข้งซ้าย
นี่นะครับข้อดีของเพชรน้องโฟนก็คือเป็นมวยที่จับทางลำบากครับ เป็นมวยซ้ายทีขวาทีก็ ยอดศิลปะต้องแก้เกมไปในตัวครับไม่รู้จะมาไม้ไหนครับ ยอดศิลปะเดินหน้าลุยเอาซ้ายเปิดเกมเข้ามาวางแข้งซ้ายได้ซ้ายโต้ขึ้นมาจากเพชรน้องโฟนเอาละครับเอาคืนทันควันครับ
นี่ครับซ้ายยาวๆของเพชรน้องโฟนครับต้องระวังให้ดีครับทางด้านยอดศิลปะเผลอแป๊บเดียวนี่แกมีหวดขึ้นบนด้วยครับ ขณะที่ยอดศิลปะไม่สนใจครับเตะได้เตะไปครับอย่ายุบอย่าย่นครับดูครับขยับสืบเข้าไปเรื่อยๆถีบซ้าย จังหวะนี้ครับนี่ครับถีบทำลายจังหวะไปเรื่อยครับเพชรน้องโฟน
เอาละครับแม่ก็พยายามที่จะหาจังหวะ เข้าไปอยู่ครับแม่ดูยอดศิลปะมีหมัด แม่มือตกนี่ถึงก้านคอเลยนะครับดีว่ามือขวาของยอดศิลปะเนี่ยยังทัดหูเอาไว้
เอาละครับยอดศิลปะเดินหน้าลุยต่อเพชรน้องโฟนก็หาจังหวะล้อเล็มด้านนอกครับเตะแข้งขาซ้ายแข้งขวาสูง แม่เป็นมวยแข้งด้วยกันครับแต่ยอดศิลปะพยายามเน้นล่าง ในขณะที่เพชรน้องโฟนนี่พยายามขึ้นสูงหมายก้านคอครับหมดยก กรรมการต้องเบรกเกมไว้ก่อนแม่จะห้าวไปถึงไหนครับ
มาดูครับ ยกที่3ปล่อยตัวออกมานี่ขยับเดินเปิดเกมมาทางด้านยอดศิลปะดักแทงซ้ายของเพชรน้องโฟนความใหญ่ความยาวครับแทงแล้วปลายหน้าขวางหน้าไว้เลยครับดูครับ
โอ้โห
เสียบขวาครับโอ้โหจังหวะนี้ครับต้องแก้ให้ดีครับทางด้านยอดศิลปะ
นี่แหละครับเพชรน้องโฟนหันมาเล่นวงในดูว่ายอดศิลปะเริ่มจะเสียบไม่ทันครับใช้ความสูงยาวที่ได้เปรียบครับเพชรน้องโฟน ยอดศิลปะยังคงเดินครับอยู่นอกพอจะทำได้แต่พอวงในนี่เพชรน้องโฟนนี่แทงได้น่ากลัวเหลือเกินครับ
นี่ครับพอเดินเข้าไปครับต้องระวังตัวด้วยครับทางด้านยอดศิลปะถีบขวาทำลายจังหวะได้มาหนึ่งทีครับโอ้เดินถีบถือทันทีครับดูครับศอกขวาของเพชรน้องโฟนวงในครับกดแขนบล็อกแขนแล้วเด้งเข่าขวาได้มาหนึ่งทีครับทางด้านยอดศิลปะ
เกมก็ยังบีบหัวใจครับ ยอดศิลปะพยายามเดินเข้าหาสายหน้าพับนอกสายโต้ขึ้นมาจากเพชรน้องโฟน แม่แข้งสายสูงนี่อันตรายเพชรน้องโฟนยอดศิลปะนี่อย่าได้กัดตกครับ
นี่ครับพยายามจะวงในอัดเข้าไปครับทางด้าน ยอดศิลปะ แต่ว่าทางด้านเพชรน้องโฟนครับยังตั้งรับได้เหนียวแน่นครับแต่ว่าอย่าลืมครับพลังกำปั้นขวาของยอดศิลปะนี่ยังมีมาให้เห็นเรื่อยๆครับดูครับ
หมดมาไปที่วงในครับเพชรน้องโฟนยอดศิลปะให้ เด้งเข่าขวาอ้าวเพชรน้องโฟนก่อนจากเด้งเสียบได้งามๆครับเพชรน้องโฟนเอาละครับเริ่มจะบีบหัวใจอีกครั้งหนึ่ง
นี่ครับใครพลาดใครหลวมใครหลุดนี่มีโอกาสมีสิทธิ์หลับลงไปได้ทั้งสิ้นครับดูครับศอกซ้ายของเพชรน้องโฟน ลองจะเตะซ้ายที่ไหนได้ซ้ายสับเข้าไปครับ
โอ้โห ศอกน่ากลัวเลยนะครับของเพชรน้องโฟนนี่ วงในก็พยายามอาศัยรูปร่างครับห่มตีเข้าไป กรรมการก็เตือนเล็กน้อยครับอย่าจับเชือกครับ
นี่นะครับ ครับเตะซ้ายพับในครับเพชรน้องโฟน ยอดศิลปะเดินเข้าหาอีกครั้งครับทิ้งหมัดขวาจับในสับศอกซ้ายเพชรน้องโฟนเด้งเข้าซ้ายเข้ามาโอ้โหวงในเพชรน้องโฟนนี่ทำได้ดีครับยอดศิลปะตอนนี้เริ่มจะรับเยอะไปหรือเปล่าครับ
นี่ครับความกดดันนี่ตอนนี้นี่เริ่มมีมาก เพิ่มขึ้นมาครับทางด้านยอดศิลปะว่าเดินเข้าไปครับเพชรน้องโฟนมีแข้งซ้ายมีดักแทงซ้ายที่สำคัญครับมีศอกซ้ายคอยดวกคอยสับครับ ดูกับขวาขึ้นบนอีกแล้วครับแล้วก็ถีบเบรกไว้ครับ
ครับวงในมีเหลี่ยมมาด้วยครับ กระชากมาตีโอ้ตอนนี้นี่เพชรน้องโฟนครับถือว่าเดินเกมได้ดีเลยครับ มีเข่าเข้ามาด้วย ยอดศิลปะนี่เริ่มคิดหนักแล้วนะว่า จะเดินจะถอยหรือว่าจะยังไงดีแต่ตอนนี้เนี่ยตั้งใจเดินก่อนครับเอาครับแม่มีแข้งแต่ว่าไม่โดน
ครับยอดศิลปะเดินหน้าลุยครับ จับนายพยายามยืดสู้ครับเอาแทงขวามาซ้ายขึ้นมาจากทางด้านเพชรน้องโฟนจับในเสียบซ้ายอีกครั้งเพชรน้องโฟนนี่แทงแหลมแทงเจ็บได้ดีครับ เอาเด้งเข่าขวามาอีกโอ้เป็นชุดที่ยอดศิลปะโต้ไม่ค่อยจะทันครับ แต่พอช่วงท้ายยกที่4ท้ายยกที่3ครับเพชรน้องโฟนหันมาใช้วงในให้ได้เปรียบครับเอาแล้วครับยกนี้มาดูยกที่4ครับเปิดฉากมายอดศิลปะเดินเข้าหาครับถีบขวามาเปิดทางเข้าไปครับยอดศิลปะเตะซ้ายเพชรน้องโฟนสับศอกซ้ายครับ
นี่ครับช่วงพักให้น้ำนี่การบ้านที่มุมของทางด้านยอดศิลปะเพียบครับยกนี้ออกมาเลยอยู่เฉยไม่ได้ต้องเบียดเกมเดินเกมเร็วขึ้นกว่าเดิม หลายช่วงตัวครับดูครับ ขณะที่ทางด้านเพชรน้องโฟนครับ ตั้งรับจังหวะสองครับมีแข้งซ้ายยาวๆครับพยายามจะชกในเกมที่ตัวเองถนัดครับดูครับโอ้ยจับนายได้ของยอดศิลปะเริ่มตีได้บ้างครับขึ้นขอเสียบเข่าขวาพยายามจะนี่ครับยัดเข้าไปซ้ายยัดคืนมาครับ
นี่นะครับ
หลุนลูดลงมาเด้งเข่าซ้ายคืนไปครับ
แม่พอหันมามัดสู้แล้วยอดศิลปะก็เริ่มจะทำได้เหมือนกันครับวงในเอาละครับอะไรก็ไม่แน่นอนครับเป็นไปได้หมดครับออกได้สามหน้าขโมยแบบนี้ยอดศิลปะเดินเข้าหาอีกครั้งเพชรน้องโฟนเสียบซ้าย เสียบซ้ายมาอีกครับแม่ได้มา2 ต่อซ้อนๆครับ
โอ้จังหวะสุดท้ายครับบิดกระตุกนิดเดียวครับเพชรน้องโฟนครับ ยังคงเดินต่อครับยอดศิลปะครับถีบขวาเบรกไว้ครับเพชรน้องโฟนนี่ครับพยายามจะตั้งรับจังหวะสองครับแต่ว่าอย่าประมาทครับพลังกำปั้นของยอดศิลปะอย่างที่จะปิดบัญชีได้ทุกวินาทีเหมือนกันครับขอแค่โดนเท่านั้นครับ
เอาละครับแม่ยอดศิลปะตอนนี้ครับต้องพึ่งหมัดพึ่งศอกแล้วครับแต่ว่าเพชรน้องโฟเนี่ยวันนี้เนี่ยมาด้วยความมั่นใจจริงๆวงในก็ดีครับวงนอกก็ถือว่าเตะได้หนักหน่วงยอดศิลปะตอนนี้ครับไม่สนแล้วครับเดินขยับขยับต่อยหมัด วงในไล่แขนบังได้ไหมโอ้ยังไม่ชัดเจนครับกรรมการต้องแกะออกมา
นี่ครับตีไม่ชัดเจนกรรมการแยกออกมาครับแยกออกมาให้ทำอะไรเป็นชิ้นอันมากกว่านี้ครับ ดอกศิลปะต่อย 1-2 เพชรน้องโฟนถีบซ้ายเบรกเกมเอาไว้ครับแม่ใช้ลูกถีบครับถีบซ้ายถีบขวา ยอดศิลปะยังไม่ท้อครับเดินไล่จี้เข้ามามัดในสู้แล้วกระชากแม่ยังไม่ได้ครับ
เนี่ยความพยายามเดินเกมของทางด้านยอดศิลปะถือว่าทำได้ดีครับหัวจิตใจในความเป็นนักสู้ครับแต่เดินเข้าไปแล้วครับ จังหวะอาวุธมันยังขาดขาดเกินเกินอยู่ครับเริ่มดีขึ้นมาหมัดขวาครับอย่างที่ผมบอกว่าหมัดขวาของยอดศิลปะพร้อมที่จะปิดเกมปิดบัญชีได้ทุกวินาทีศอกขวาบวกมาครับเพชรน้องโฟนยัดเข่าซ้าย
นี่ครับขอให้สู้ครับทางด้านยอดศิลปะ มีต่อยหมัดเอียงเหมือนกันครับเพชรน้องโฟน
เอาละครับแม่เพชรน้องโฟนนี่ตอนนี้ช็อตหรือเปล่าครับไปรับหัวของทางด้านยอดศิลปะเริ่มจะเสียเหลี่ยมเสียทรงเสียขบวนครับ
ดูครับมาเป็นชุดเหมือนกันทางด้าน ยอดศิลปะเสียบขวาพยายามจะกดคอบิดลงมาเด้งเข่าขวาตกเข้าไปครับทางด้านเพชรน้องโฟนครับหัวลอดออกไปนอกเชือกครับกรรมการ ธงชัยทองเสวกแกะออกมาก่อนครับแล้วก็เดินเกมต่อครับ
โอ้เห
เสียบซ้ายเพชรน้องโฟน
มือนจะได้พลังใจขึ้นมาเยอะเลยนะครับหลังจากที่ได้หมัดชุดนั้นเข้าไปเอาครับมาอีกครับยอดศิลปะ วงในตีด้วยครับต้องขยันครับเอาครับตีเข้าไปอีกทีนึงโอ้โห สู้ได้ดีครับยอดศิลปะในยกนี้เดี๋ยวกลับมาตามกันต่อครู่เดียวครับ
เริ่มครับทางด้านยอดศิลปะเป็นฝ่ายเดินเปิดเกมเข้าหาเพชรน้องโฟน
เอาละครับแม่มีหมัดแบบนี้ครับถือว่าอันตรายทีเดียวครับ โอ้โหเพชรน้องโฟนเนี่ยโดนเปิดหมัดเข้าไปก่อนเลยนะโอ้เอาละครับแบบนี้นี่ได้เรื่องแล้วครับ
นี่นะครับเพ
งานมาแล้วครับเพชรน้องโฟน
ชรน้องโฟนมวยตีลีลอครับโดนทางด้านยอดศิลปะพยายามชิงต่อยหมัดเข้าไปก่อนเพชรน้องโฟนเสียบซ้ายยืดสู้เข้าไปน้องโฟนผลักออกแล้วเตะขวาเข้าไป ยอดศิลปะเดินหน้าเดินลุยเข้าหาไหล่จี้แล้วตอนไปที่มุมแดงครับมัดในสู้ครับยอดศิลปะ กระชากล็อกแขนล็อกไปล็อกมาแหมตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมาก่อน
นี่ครับความพยายามดีเหลือเกินครับแม้ว่าจะเตี้ยสั้นกว่าครับทางด้านยอดศิลปะครับพยายามเปิดเกมสร้างสรรค์เกมเดินเบียดเดินชนเข้าไปครับสายยาวๆมาขวาคืนไปติดบังขยับเดินต่อครับนี่ครับพยายามจะสาดขวายาวๆนำทางเข้าไปครับทางด้านยอดศิลปะ โยกหมัดขวาครับแลกกับแข้งซ้ายขวาเติมเข้าไปอีกทีครับเพชรน้องโฟน
เอาละครับ คิดจะเดินต้องเดินให้สุดนะครับยอดศิลปะ เอาละตอนนี้นี่เป็นจังหวะของเพชรน้องโฟนนี่ได้เข่าบ้างครับ วงในเนี่ยถือว่ากอดถ่วงเวลาไปได้หลายวินาทีอยู่เหมือนกันยอดศิลปะไม่สนครับใส่เกียร์หน้าเดินเข้าไป บ้านหมัดนะครับนี่ครับหมัดขวาไล่ทุบอีก2หมัดครับโอ้โห
เอาล่ะเพชรน้องโฟนอย่าเพิ่งชะล่าใจครับหมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งครับไม่มีคำว่าแน่นอน ยอดศิลปะต่อย 1-2 แล้วล็อกในครับอ้าวสู้ทุกระยะครับท่านยอดศิลปะเพชรน้องโฟนก็ยังไม่ยอมแพ้ครับโต้มาทุกเม็ดเหมือนกัน
นี่ครับอย่างที่น้อยวัดโป่งได้เรียนไว้ครับหมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งครับได้นับกลับมาโดนน็อกเป็นไปได้เยอะครับโดยเฉพาะศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับดูครับหมัดหน้ากระแทกแล้วก็วนหนีออกไปครับทางด้านเพชรน้องโฟนครับขยับเดินต่อครับยอดศิลปะขยับโยกเข้าไปซ้ายหุกขวา
โอ้เนี่ยพยายามไล่ทุบอยู่นะครับ ยอดศิลปะขยับเดินเข้าไปหมัดขวาทิ่มเข้าไปอีกครับโอ้โห เอาละครับแม่ต่อยทีก็มีเสียงเชียร์นี่กระหึ่มเลยครับแต่ว่าเพชรน้องโฟเนี่ยพยายามกันเชียงหนีไม่อยู่เป็นเป้านิ่งเอาละครับโดนหมัดเข้าไปอีกทีหนึ่งวงในตีครับขยันครับตอนนี้โอ้เพชรน้องโฟนต้องโต้บ้างนะครับ
โอ้โหขยันเป็นการใหญ่ครับทางด้านเพชรทางด้านยอดศิลปะครับ เอาทุกท่วงท่าครับเล่นงานทางด้านเพชรน้องโฟนอ้าวแล้วต่อย1-2มาเป็นชุดครับยอดศิลปะ1 2 3 4อ้าวมาแล้วครับหมัดของยอดศิลปะเริ่มจะทำงานได้ผลหรือเปล่าครับอ้าวเพชรน้องโฟนตรงนี้รับเยอะเหมือนกันครับ
เนี่ยพยายามจะเร่งรัวต่อยหมัดอัดเข้าไปครับแล้วก็เสียบซ้ายครับแม่ได้เสียงเชียร์ได้เสียงลุ้นแล้วครับลุ้นยันวินาทีสุดท้ายครับคู่ที่3ของรายการดูครับยังเดินต่อครับทางด้านยอดศิลปะยังไม่ยอมแพ้ครับเคลียร์ล่างแม่จังหวะเสียไปนิดนึงครับเดินต่อครับไม่สนใจครับขยับโยกเข้าไปเก่งพลังกำปั้นขวาแน่นเลยครับดูครับต่อยไป 1-2
โอ้เอาแล้วครับตอนนี้นี่ฤาษีเรียกแก็บแล้วครับแม่เตรียมจะนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วครับตอนนี้
ยังไม่แน่นอนครับเอาละครับยอดศิลปะอ้าวสับสายมา
มาแล้วฮะ
อยู่ในช่วงระยะในวินาทีสุดท้ายครับยอดศิลปะไล่คืนตลอดครับหมดยกสุดท้ายครับ
โอ้โหดุเดือดเร้าใจจริงๆครับมวยคู่นี้ โอ้โหมันจนถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆครับ แล้วก็ชื่นชมนักมวยทั้งคู่ครับว่าสามารถทำหน้าที่ได้อย่างสุดยอดครับ โอ้เพชรน้องโฟนวงนอกแข็งแกร่งวงในเข่าแหลมครับขณะที่ยอดศิลปะครับหมัดดีเอาละครับกรรมการมาลุ้นกันครับว่าจะออกฝั่งไหน โอ้กรรมการธงชัยครับหน้าเคร่งเครียดเลยแล้วชูไปที่
มุมน้ำเงินครับเพชร